วันนี้มาตรวจสอบ ปลั๊ก กล่อง อี ซี ยู กันนะครับ อาการของรถก็คือว่า หัวฉีดสูบหนึ่งไม่ทำงานนะครับ เมื่อวัดความต่อเนื่องแล้วสายไฟไม่ถึงนะครับ สายไฟไม่ถึงปลั๊กหัวฉีดนะครับ ก็คือมีขาดในนะครับ เครื่องยนต์เดินไม่เรียบนะครับ ไฟเช็คเอนจินขึ้น พอสแกนโค้ดแล้วขึ้นว่า หัวฉีดสูบหนึ่งไม่ทำงานนะครับ ซึ่งอยู่ดีๆก็เป็นนะครับ กล่องไม่เสียนะครับ เอากล่องใส่รถคันอื่นก็ปกตินะครับ พอรื้อสายไฟ จากชุดนี้มาก็ปกตินะครับ ก็เลยแกะสกอตเทปออกนะครับ พบเลยว่า เห็นนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยชัด ตัวนี้ สายหักในตรงนี้นะครับ ทองแดงน่าจะไปละนะครับ นะครับ งอพับได้ง่ายๆ แสดงว่าทองแดงตรงนี้หักไปแล้ว สายอื่นจะจะงอยากหน่อย อันนี้ งอง่ายๆเลย นะครับ เนี่ยบิดง่ายงอง่ายเลย เดี๋ยวจัดการ ต่อสายไฟกันใหม่นะครับ แล้วก็น่าจะพร้อมใช้งานกันแน่นอนนะครับ ตอนนี้เราก็ต่อ สายหัวฉีดสูบหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ บัดกรีแล้วก็พันด้วยสกอตเทปแล้วก็ใส่ท่อหดเรียบร้อยนะครับ เราลองเช็คความต่อเนื่องกันนะครับด้วยมิเตอร์นะครับ อันนี้ก็คือหัวฉีดสูบหนึ่ง นะครับ ขาที่สี่ นะครับปลั๊กสีขาว นะตอนนี้ก็มีเสียงร้องตีดก็แสดงว่า ปลั๊กหัวฉีดเนี่ยนะครับ สัญญาณถึงกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเสียบปลั๊กกลับเข้าที่เดิม นะครับ ปลั๊กก็จะพร้อมใช้งานนะครับ ก็จะไม่ขึ้นโค้ด หัวฉีดอีกต่อไปนะครับ ฝากดูกันด้วยนะครับ สายไฟของจี๊ปนะครับ มักจะหักงอกันตรงบริเวณนี้ อันนี้ก็มีรอยแล้วเห็นไหมครับ มีรอยละพร้อมจะหักงอ นะครับ ลองดูนะครับพิจารณากันนะครับ ค่อยๆรื้อค่อยๆดูครับ ซ่อมเรียบร้อยนะครับปลั๊กหัวฉีด หรือปลั๊กกล่อง อี ซี ยู นะครับ Jeep XJ โฉมเหลี่ยม หนึ่งเก้าเก้าหก